มันก็ลงง่ายเราปรับให้หน่อยนะ
ครับ
มันก็ลงง่ายขึ้น
เลย
สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก FC ท่อสูบน้ำแรงดันทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราอยู่บ้านกระโดนคอครับตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ ได้รับความไว้วางใจจากพ่อใหญ่สุทนครับ ติดตั้งท่อแรงดัน 8 นิ้วออก 6 นิ้วรุ่นท็อปหมุนขวา ชุดนี้ยาวรวม 9 เมตรนะครับ ดูน้ำด้านบนครับ ไปดูน้ำปลายทางด้านบนนะครับ เครื่องยนต์วันนี้คูโบต้า 11 แรงนะครับ ออกแรงเต็มท่อครับ รายละเอียดคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อสูบน้ำแรงดันคุณภาพ จัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อสูบน้ำแรงดัน ได้รับความไว้วางใจจากพ่อใหญ่สุทนครับ ให้ความไว้วางใจท่อสูบน้ำแรงดันร้านสมหวังเราครับ เยี่ยมครับ ขอบคุณพ่อใหญ่ครับ